<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงครับ งานเข้าแล้วครับ เจ้าฮีโร่ จะไปเติมน้ำมัน เจ้าวาเลนไทน์ครับ ไปไม่ถึงซะแล้วครับ โอ้ ลื่นลื่นลื่น ลื่นครับ เอาไงดี โซ่มาลากครับพี่
เชือก
ไอโซ่อยู่ไหน
อีกเยอะจะเตะจะไม่มา
เออเอาสเตย์ไหม
ง่ายกว่า
เออ มีที่เกาะไหมล่ะ โอ้ ดินเปียกจัดครับ ลื่นเลยครับ ไปไม่ได้เลย จบข่าว เดี๋ยวบอกจานชูก่อน โอ้ โอ้เปียกเลยครับ โอ้สวยงามมาก โอ้โห กว้างเลยทีเดียวครับ โอ้ดูเสียงครับ นิ่มไหมครับ ไม่มีควันเลยครับ สังเกตดูได้เลย เกมซะแล้ว เกาะตรงไหนล่ะ มีที่เกาะไหมนี่ โอ้มีที่เกาะอยู่ <laughs> มาเลยครับ เดี๋ยวหาเหล็กไว้เสียบก่อน ดีที่ผมเอาเหล็กนี้มาเมื่อเช้าเนี่ย เติมน้ำมันก่อน เอา โอ้เอารถไถมา เดี๋ยว โอ้ <laughs> เรียบร้อยเลย อยู่เลย กินข้าวกันเนาะ3 อาทิตย์มั่งวิ่งได้เนาะ ฮะ ได้ไหม3 อาทิตย์เดือนหนึ่งไป เดือนหนึ่งไป วิ่งได้ ทางนู้นก็เปียกไปลองไปไถดูแล้วเปียก เลยเยอะไหม ทำจริงถ้าไม่ปิดคันนาสวยกว่านะเนาะ
ต้องปิดอ่ะ
เนาะ พี่ว่าถ้าไม่ปิดคันนาสวย
เสียระบบ
จะขอให้ปิดคันนาฝั่งนี้
ไม่จำเป็นต้อง
นั่นแหละ
เราไม่ได้ทำนา
น้ำมันก็เต็มนั่นก็พอดีแหละ ดินสวยมากเลยครับ เมื่อยไหม
รอบละลิตรนะ
รอบละลิตร
ใช่ป่ะ
ใช่
พอแล้วมั้ย
พอแล้ว ดูขนาดปุ้งกีจิ้มลงวุบเลย โอ้ลืมเอาหมวกมาร้อนเลย ลากไปหน้าเลย ไหนสเตย์อ่ะ เฮ้ยเอาสเตย์มา ได้ไหม โอเค <laughs> ดีนะเจ้าของรถไถเอารถไถไว้ให้ เอา เกาะหางเลย มาแล้ว ไปไหมไปไหม ไปครับ ไปเลยไปเลยโอ้ยังลื่นอยู่โอ้ เอาไปทางไหน น่าจะพ้นแล้วมั้ง เดี๋ยวผมจะลองไปดูครับ โอ้ แจ๋วแจ๋ว อ่าน <laughs> ปล่อยไว้สักประมาณเดือนนึงเลยครับถึงมาทอยดินให้เกได้ เดี๋ยวให้ดินมันแห้งก่อน ค่อยมาทอยดินครับ เดี๋ยวไปส่งน้ำมัน ทีมงานรถดำต่อเลย เดี๋ยวไปเอาเหล็กก่อน พี่เอาเหล็กวางไว้บนรถเลย วางบนเทรลเลอร์ ลื่นไหมนี่เทรลเลอร์นี่ สงสัยลื่นแน่นอนโอ้น่วมไหมนี่ โอ้ ตรงนี้ยังน่วมอ่ะ เทรลเลอร์ติดไหม เทรลเลอร์ติดบ่ ติดบ่
เอาไปจอดร่มเหรอพี่
สองเพลายังติดนะ ติดไหมนี่ บ่ เดี๋ยวเอาไปจอดรอบก่อน เอามาดูครับ จะออกได้ไหมซูเปอร์เกรด เปิด DL ก่อน เรียบร้อย ไม่ไปครับ มันหนักสองคานไงที่มันไม่ไปอ่ะ ถ้า10 ล้อมันไปอยู่ครับอันนี้คือมันหนักสองคานมันก็เลยไม่ไปให้เลย ดูขนาดรถไถยังน่วมเลยอ่ะ ตายสิ มีที่เกาะไหมนี่ มีไหม ไปบ่นี่ ไม่น่าไปหรอก รถไถเล็กโพด เอาไปให้มันตึงหน่อย จะไปไหมจะไปไหม เอ๊ะเอ๊ะ พอ เดี๋ยว ไปให้ไหม ไม่ไปครับ <laughs> รถไถจม <laughs> เอา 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 จานชูเรียบร้อย เอาไว้ตรงนี้แหละ เอาไว้นี่แหละ <laughs> เอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวไอ้แมคโครมาดัน ดูอะ สองเพลายังไม่รอดเลย สองเพลายังไม่รอดเลยครับ มันน่วมไง ดินมันน่วม จมเรียบร้อยเลย เห็นไหม สองเพลายังไม่รอดเลยครับ โอเคครับ จอดไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอาแมคโครมาดัน ส่งน้ำมันหกล้อก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ